We are the children, we are the children of the world. พวกเรามาสร้างสรรค์สิ่งดี พวกเรามีพลัง พวกเราหวังที่จะเดินหน้าไปด้วยดวงใจของพวกเราที่รวมเป็นหนึ่ง I am a girl, I am a boy. We are the children, we are the children of the world.
นะครับ ท่านวิทยากรนะครับ อาจารย์ที่มากับนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับเพราะนะครับที่ได้มากล่าวต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็มากล่าวเปิดโครงการสื่อสารสร้างตามโครงการสื่อสารสร้างสรรค์รวมไปถึงกระบวนการดนตรีเพื่อการสื่อสารสาธารณะ
บางพื้นที่เนี่ยอบรมไปแล้วอบรมเรื่องสื่อไปแล้วนะคะ แต่บางพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ได้อบรมนะคะ แต่ละพื้นที่แตกต่างกันเนาะถ้าเป็นศิลปินวาดตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยทั้งหมดค่ะแล้วก็มีพี่จุง แล้วก็ตุ๊กตา
ที่ผมอยากจะบอกอย่างแรกเลยก็คือ ค่ายนี้เตรียมตัวเราเพื่อไปเป็นนักสื่อสาร ตอนนี้น้องๆได้ยินผมไหม แต่น้องๆเชื่อไหมครับว่ามันมีเสียงหลายเสียงเกิดขึ้นตอนนี้แต่เราไม่ได้ยินมันเลย ลองดูแล้วน้องๆดูที่ว่าเรื่องนี้เขาต้องการสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องอะไร เวลาที่เราเจออะไรบางอย่างยากๆเนี่ยมันก็มีเคล็ดลับที่ทำให้มันง่ายได้ นี่นั่นหมายถึงคน สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับน้องๆไม่รู้ว่าน้องๆเป็นเหมือนผมเห็นคนที่เข้าไปโชว์ในรายการทีวีน้องๆเคยรู้สึกไหม ผมเป็นอย่างนั้นเลย แล้วผมก็ดูรายการทีวี เอาไม่อยากมายากลเหรอ ก็คือคนที่ตอบ A B C คนตอบ Jingle ถูกที่ผมอยากจะบอกเลยคือว่าสำหรับผมนี่นะ พอเราใช้ดนตรีแบบไม่ใช่แสดงเป็นเครื่องสื่อสารเนี่ย
พวกเราหวังที่จะเดินหน้าไปด้วยดวงใจของพวกเราที่รวมเป็นหนึ่ง
มันจะเจ๋งน่าสนใจ และคนเขาจะฟังเรา
มาให้เรารู้